นานมากครับ แล้วก็อยาก copy ตามที่เขาทำก็ไม่ work ครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ปีถึงจะได้เหตุผลก็คือ วันนี้อยากอธิบายเรื่อง grafting ครับ grafting ของมะเขือเทศเราทำยังไงแล้วก็เหตุผลอะไร เหตุผลก็คือเวลาเราปลูกยาวเกิน 8 อาทิตย์ เราก็ต้องมียอดที่ไปต่อ แล้วก็น้ำหนักของมะเขือเทศที่มันได้เยอะแข็งแรง แล้วก็ตอนที่เราวางข้างบนรากก็คือเป็นพันธุ์ที่มันให้น้ำหนักดีที่สุด grafting ก็ช่วยยอดไป แล้วก็น้ำหนักได้เยอะกว่าครับ เดี๋ยวต้นนี้ก็อีก 2 อาทิตย์จะพร้อม grafting
ใช้เวลาในการคิดค้นกระบวนการนี้นานไหมครับ
นานมากครับ ครั้งแรกไปดูเขาทำยังไง แล้วก็คิดว่าเราทำได้ละ แล้วก็ทำเลย ก็ผิดพลาดทั้งหมด ก็ไปที่ฮอลแลนด์ก็ไปดูอีกบริษัทหนึ่ง แล้วก็อยาก copy ตามที่เขาทำก็ไม่ work ครับ เราก็ต้องหาวิธีที่ความชื้นออกได้ไม่ให้ร้อนเกินไป ทีนี้มีปัญหาอากาศมันเปลี่ยนเยอะในหน้าแล้งหรือหน้าฝนไม่เหมือนกัน ก็เลยใช้เวลาประมาณ 3 ปีถึงจะได้ 95% ของต้นที่เราทำ grafting จะออกได้ แล้วก็เป็นต้นที่ปลูกได้ครับ เดี๋ยวถ้าอยากเห็นมันจะเป็นยังไงหลังจาก grafting I'll show you in the next clip.